ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC แฟนคลับแฟนช่องของพ่อไสวทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ FC ครับมื้อนี้พ่อไสวสิพาตามต่อเซียนอ้วนเซียนชัยภูมินะครับเนาะเพิ่นบอกเขาสามโตมาเจ็ดงวดแล้วนะครับเด้อ FC ครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดเนาะครับเนาะ FC ครับก็สิได้สัมภาษณ์เพิ่นทางโทรศัพท์ครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางไกลเนาะครับเนาะเพิ่นอยู่ไกลเฮาก็ไปหาเพิ่นบ่ได้แต่นี่ค่าน้ำมันก็แพงครับ FC ครับก็ FC เข้ามาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับไปก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ FC ครับนะบัดนี้เฮาติดต่อที่เอ่อเซียนอ้วนเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราพราหมณ์อ้วนหรือเซียนอ้วนนะครับเนาะ FC ครับไปไปฟังเพิ่นครับ FC ฟังคำเว้าคำจาจากเพิ่นนะครับเนาะ FC ครับ
จีนก็เจเป็นคำพันละคำละคำละคำของจีนน่ะ
โอ
อ้ื
เฮ็ดคือไข่ไข่
ม
เขาจับ
โอกนี่บ่ครับ
เออคือคือไอ้เออ คือไอ้โอกเลยแต่เป็นหัวเจ็บน้อยๆ
เออเออเป็นหัว
แล้วเขาเอาน้ำยาต้มซื้อๆแล้วมาหยอดใส่เลยกินเลยมันมีเครื่องของน้ำยาน่ะ
โอ้เพิ่น อ๋อครับผมอืม
อื ม
ต้มน้ำประแดกก็ซื้อ
โอ้คลุกน้ำปลาแดกเฮากินสดนี่โอ้มันแซ่บเลยนะเนาะ
เขา เขาเขากินไม่ได้เลยเขาของเขาไม่เครื่องเนี่ย
อืม
ของคนมึงไม่เครื่องหรอกแน่นน่ะ
อ๋อ
อืมเฮาเฮา
ไปไปไปสามสี่เทื่อเออ
เฮามีคาถา คันเฮาสิไปเมืองลับแลเฮามีคาถาบ่ค่ะ
อันนี้ละอันนี้ละไอ้เนี่ยผู้ให้มาน่ะผู้รับแล้วให้มา
โอ้ เห็นส่งมาเบิกทรัพย์สิได้ลองใช้อยู่
ปูปูปูตะปูแต่เป็นแต่เปรียบแต่เปรียบมันก็เป็นคือตะปูบ้านเฮานะ
ค่ะ
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะล่ะนั่งคุยกับเพิ่นแล้วมันนั่นเพิ่นเนี่ยได้ผักไก่เอาผักไก่ไว้ให้ปูจะชุดเด้อท่านแล้วว่า
อ
อ๋อื
ม
ทีนี้ก็เลยซื้อผักไก่เราเราซื้อผักไก่ไปให้เราชุดหนึ่งเราเราเรากูจะเอากระถางมึงแล้วยังมึงอยากมามึงทองตัวนี้เด้อแล้วมึงจะได้เข้ามาแล้วเรื่อง
อื
อ๋อ
ม
นั่นล่ะทีนี้ก็เลย เอาทองเสืองหน้ามาเอาหวยเรื่องมันหนักกระถาตัวเนี่ย
เป็นคาถาเอาหวย
เออไปกระถาเอาหวยน้ำเรามีสมาธิดีนะ
โอ้ อืม
โอ้
สมาธิดีนี่ไปสามตัวไม่ต้องต้นหรอกหวยอ่ะ
โอ้
ไอ้อีจ้ะ
ครับผม
มันจะออกสามตัวสามตัวเลย
อืม
อืม
หวยน่ะ
โอ
อืม
ที่นี่
้ มีคาถาเอา
แต่เขาต้องกินแต่ผักนะ
อื
แสดงว่าพราหมณ์อ้วนนี่กินแต่ผัก
ม
กินเจ
เออกินผัก กินผักก็สองปี
ป้าสองปี
กินกินเดือนเดียวก็ได้แล้ว
อืม
เขากินแต่ผักเนี่ยเขาไม่กินข้าวนะเขากินแต่ผักพวกผักไอ้ผักแล้วก็น้ำมันพืช
อืม
ใส่ผักแล้วแล้วก็บกปังตุ้งมันได้คอนแล้วก็ไหว
อืมกวางตุ้ง
ผักขาเป็นอะไรคะน้ามันแข็งมาผักคะน้าน่ะ
ครับ
เขาใช้ผักกวางตุ้งแล้วก็มะเขือเทศใบมันเลี่ยน
อืมโอ้ครับผม
แล้วบักพริก
อืมอืม
แล้วบักพริกแล้วกระเทียม
อืม
นั่นละใบมันเลี่ยนแล้วเขาใส่กะละมังหนึ่งกะละมังตัวให้กินเนาะ
ครับผม
กะละมังนี่เอากินให้อิ่มเลยก็ว่ากินสี่โมงเช้าเวลาเดียว
อืม
อื
สี่โมงเช้าเลยเฮ็ดกินเลยผัดกินเองเลยว่าไม่ค่อยได้เลยเขากินได้
ม แสดงว่าตัวเลขชุดนี้ไปเอามาจากเมืองลับแลเลยบ่ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่เนี่ยภูมิพีอยู่เนี่ยพระไทย
อะ
ภูมิพีที่ตำหนักอยู่เนี่ยพระไทยด้วย
โอ้อันเป็น
เออ
ของให้โบสถ์อยู่เนี่ย
นั่งเอาบ่ค่ะ
อืม
ของให้โบสถ์เนี่ย
อืมเพิ่นนั่งเอา
สามตัวเจ็ดงวด นี่แหละผมว่าชอบตรงนี้
อัน
มันมันเจ๊ก
นี่แหละ
เออ
วันเชิญเจ๊กวันเป็นสามเดือนที่เถื่อบ่ล่ะไม่ใช่ไหว
เออ
อันเจ้ามือนี้บ่ค่ะ
ครับ
มันเจ้ามือหนีล่ะใช้ภูมิมันหนีแล้วมันประจายอ่ะ
ถือสามตัวตรงบ่ค่ะ
สองพันคู่เหรอ เออสองพันคู่สองพันมันก็หนีแล้ว
โอ้
ล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งอ่ะ
สามตัวตรงได้บ่ค่ะ
เออ
สามตัวตรงน่ะซื้ออยู่ไอ้ที่นี่เป็นเจ้ามือไปบางคนขับรถไปซื้อหอบางคนใช้วุ้ล่ะ
โอ
โอ้
้
ขับรถซื้อแต่แกใช้ภูมิไปน่ะฮอดอำเภอบางคนใช้
ครับ
แล้วทีนี้จะมีโค้งสุดท้ายไหมเนี่ย
ซื้อเมียกำนันนะซื้อยายก้อมมาซื้อยายก้อมดิ
อัน
เออเมียกำนันบ้านบางคนใช้
เออ
โต
ซื้อยายก้อมมาล่ะ
ตัวเลขงวดนี้ได้ตัวใดก็ค่ะทวนอีกแน่ค่ะ
อ่าเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดโอ้ตรงกับรถ
เก้าศูนย์เจ็ด
แต่ว่า
โอปอ
แต่ว่าเก้าศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์ไม่มีค่าหรอกนะ
ตรงกับรถนะ
ค่ะ
ศูนย์ไม่มีค่า
ศูนย์ว่ามีค่า
ศูนย์บ่มีค่ะ
อ่า มันมีพระยาไหวแต่ศูนย์เท่าแท้ๆแต่ศูนย์มันมี มันมีศูนย์มีสองมีสามมีสี่เนาะ
ครับผม
เออแต่ละผมว่าเอาศูนย์ให้ตรงกลางรถ
ศูนย์ให้ตรงกลางมันบ่มีค่ามันก็เลยมีตรงกลางก็มีค่า
เออเอาตัวกลางเอาเอาเป็นสองสามสี่อ่ะตัวกลางอ่ะแต่ว่าเจ็ดลักน้อย
อืม
เจ็ดลักน้อยตั้งไว้เลยเอาตัวได้ใช้ก็ได้
เอาสองสามสี่ตัวไหนใส่กลางก็ได้ใช่ไหมครับ
เออเอาตัวไหนใส่กลางแต่ว่าเอาเอาเอาเก้าเก้าสองสี่เก้าสองสองเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม อ๋อความหมายความห้มายศูนย์ไม่มีค่า
โอ
อืม
เออศูนย์มันไม่มีค่าด้วยศูนย์มันไม่มีค่า
มันศูนย์ อืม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 
อ่าสองตัวล่างเด้ค่ะ
สามตัวบน
โอ้สองสองตัวล่างตัวใดค่ะบัดนี้
หาเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด อืม
หาก็สองคือกันตัวเดียวกัน
อืม
อ่าตัวสองตัวเดียวกันห้าเจ็ดสองเจ็ด
เลขอ่ะ เออพี่ทองละ
อืม
เลขอ่ะ
โอ้ก็ตัดออกมาจากสามตัวคือเป็นอ่าเก้าสองเจ็ดนี่เก้าห้าเจ็ดก็เห็นบ่ครับ
อ่าเรียกว่าเอาหกใช้ตัวหนึ่งคือโอปอวานอ่ะหกกันก้อยอ่ะ
อืม
เอาหกมันยากด้วยหกเลขอ่ะ ก็ซื้อใบผิดเลยถ้าให้หาเจ๊แต่ซื้อทาง
อืม
ทางทางเดินทางรถเต็มขึ้นเต็มเลยว่าถึงทุกวันแล้ว
อืม โอ้ต้องมีขึ้นแต้มลดแต้มตกกลาง
อ่าเขาเขาเรียกเขาเนี่ยมันหมุนสามคนเนี่ย
อืม
ครับผม
มันมันหมุนคนเดียวเว้ยหลักมันหลัก
เออแมนแมนครับแมน
เออแล้วล่ะเขาต้องลดแต้มขึ้นแต้ม
มันมันต้องเก้าหลักร้อย
อืม
เจ็ดหลักหน่วย
เออ
อืม
แต่ตรงกลางอ่ะ
เจ็ดหลักหน่วย เออ
อืม
ตัวกลางนี่เอาโอปอว่าจะเอาสองใส่หรือสามใส่
ครับ
สองสามสี่เนี่ยก็คือว่าแล้วแต่จะใส่
กลาง
เออ
เออเออ
โอ
เออเออแล้วแต่
เออ
้เอาเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจแล้ว
ใส่หางคิดเอาอ่ะเออคิดเอาเออ
โอ้ค่ะ
เออพอหมุนสาม
ละ
เอาเอาเอา
คน
อ่า
จดในโอปอ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดอยู่เขายังไหวเขาอ่ะไม่เลย
กระดาษ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนั่งสวดไปเมืองลับแลดู
เออเออแล้ว
มันมีคาถามาให้
แล้วได้ไหว
ครับผม
ได้ไหวกับอายุหลายแล้วที่นี่ไอ้น้ำนมแม่ท้อนี้ไม่พ้นหูหรอก
อืม
น้ำเมติเนี่ยคือน้ำนมแม่ท้อนี้ว่า
อื
น้ำเอียงกับวัว
ม ไม่
น้ำเมติ
น้ำเนติ
อันเก่าก็มี
นะ นะเมติ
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 เออแปลว่าคือน้ำนมของแม่ธรณี
อืม
โอ
เสกให้น้ำกิน
้ เสกให้น้ำกิน
นะ
เออ คนเท่าไหร่กินน้ำนมแม่ธรณีสุดยอดนะ
ครับนะเมติ
นะเมติว่าจักเทือจ้ะ
ถามเพื่อนว่าเป้าลงไปในน้ำที่เขากินตั้งเท่าๆนะ
โอ
โอ้้นะเมติสามเทือก็ตั้งนะโมก่อน
นะเมติ สามเทือ
เออนั่นคือน้ำนมคือน้ำนมของแม่ธรณี
แม่นบอกค่ะ
อื
เอา
ค่ะ
มอืมอืม
โอ
คนบูจัก้
โอ้
ยอยากไปหาเด้เนาะเพิ่นมี
ว่า
ครับอืมเอาเฮาก็
ตำหนักอยู่
เออ
สิได้มีโอกาสไปยักมื้อได้วันเสาร์
เออเดี๋ยวจะไปหาเองดอกบัวที่เขาก่อน
ยาม มื้อแลง
เพิ่นสิมาหาเอง
จะมาหาเอง
บัวที่เขาไปหา
เด้โอ
เออ
โอปอฮอนบ้านเลย้ล่ะ
โอ้
เออ
เอางวดนี้แตก
ยมาเนี่ยค่ะ
เออ
พอดีเรามาเปิดว่างให้เนาะ
ไปอีกละ
เออเออแม่นอีหลีแหละ
เออเปิดน้ำหนักใคร
ครับอืม
จ้าโอ้ยมาเปิดให้เบิกทรัพย์เลยค่ะ
เป็นพราหมณ์นะครับ
เมื่อก่อนแล้วก็แล้วก็เฮ้ยปักเขตนั้นที่พยาปักเขตอ่ะเป็นขีเพิงพยาปักเขตเลยใช่แค่พามสี่คนสวด
อืม
อ
อืม
ื มมีพญาปากเก็บ
เอาไม่แง่ๆมาใส่
อืม
ไม่แง่ๆมันก็อยู่แถวไทยภูมินี่มันหลายเด้
โอ
ไม่แง่แง่
โอ้อยากได้เลย
้
เออไม่แง่ๆคน
ครับมาแย่ๆ
อยาก
มูจัก
เนี่ย
ได้ค่ะ
หรอกไม่แง่ๆน่ะเพราะแง่ไปแล้วมันกัดออกมา
อืม
ผมมูจักสาบนมันใส่ได้ของมันเนี่ยสาบนมันใส่แง่ๆมันขุดแร่ไปหินได้หูแย่
อืม ครับ
แง่แง่เอา
อืม
อืม
ไม่แง่ๆปลาไม่แง่ๆมีอยู่ผาเกิ้งเนี่ย
โอ้ยอ๋ออยู่ติดผาเกิ้งหมดติครับ
อ่าอยู่ใกล้ๆผาเกิ้งนี่ละ
ค่ะ
อืมอืมเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแต่ว่ากระถาโสสานี่มาเดี๋ยวไม่ไหวใจรถสมาธิดีอ่ะไหวไม่ต้องไปเอาหรอกแหว
อืมได้
สมาธิติ
โสสานี่มา
โอ้
โสสาอามิมา
โสสาอามิมา
เออสมาเออสมาธิดีๆแล้วนั่งสมาธิดีๆใส่เลย
อืม
แล้วมีจะมีคนมาคุยกับเขา
อืม
เขาจะไม่เอาเราไปอยู่เมืองลับแลเหรอครับ
เอาเขียนเขียนไว้เนี่ยไอ้ไอ้
มันเป็นยุค่าเทวดาเอายุค่า
เขียนใหม่เลยค่ะ
คาคาถา
เทวดาก่อน
เขียนใหม่
คา
มีอยู่ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ไม่คาถาในน้ำนมไม่
มีอยู่เพิ่นส่งในไลน์ให้เบิกทรัพย์ค่ะ
เนี่ย มีบ่โอ้ส่งในไลน์มาแล้วบ่อืม
แต่สิเพิ่มตัว
น้ำไม่ตีจะไว้ยังน้ำไม่ตีอะมันจึงมุกได้
นะเมตินะเมติอืมมัน
ค่ะ
เออเนี่ยคือนำนมในเท่านี้เขาเสกให้น้ำกิน
ลืมเด้ เออ ผู้ผู้เฒ่านี่ลืมไว้ขนาดเด้เว้าไปบุญนี่ย่างออกไปลืมโลด
เออแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วส่วนไว้ที่นี่เขากินกันไปแล้วเป็นเมตตามหานิยม
ไม่มี
เขียนใหม่ไหม
อะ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 ไรบ้าง
ว่าว่าคนนี่ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยไม่ใช่ไหว
ครับผม
ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปเลย
แม่นครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
ที่เผาแล้วที่ไม่เมียหลายได้เขา
เก้า
เขียนชื่อแกไว้ข้าง
เนี่ย
ศูนย์
บน
ระวังเด้อผู้สาวติด
เจ็ด
ครับ
เด้อ
ครับ
ผู้สาวมันติด
ผู้สาวติดติ
อืมบาทสิบ่ได้เมียจะ
เออ
ห้อยสิบ่ได้เมียบ่บาดนี่หึ
บอก
เอาเคยเบิ่งรถเจ้าอะเพื่อเสียข่อยเพื่อเสียข่อยอะ
สาวอย่าจะเอา
เอาอีกละ
อย่าเอาบ่เอาเด้อสาวเฒ่า
ที่ว่าพานี่สื่อหลายองค์แล้วนะ
โอ้ ยผู้เฒ่าอยากได้เด็กน้อยมาเนี่ย
เออพาเนี่ยสื่อหลายองค์แล้ว
โอ้
ตอนนี้ก็เรียกเด็กน้อยเยอะก็เลยทำอะไร
ข้างบนด้วย เขียนหัวปูนด้วย ตัวหนึ่ง
เออเรียกเขียนไว้เขียนไว้เดี๋ยวเขาจะพ่อกันดอกเดี๋ยวไปหาดอก
อืม อืม
เลข
อ่าเลข
อืม
อะ
ล่าง เลขล่างนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เลยเนาะ
เลขล่างห้า
เออ
ห้า
เจ็ด
เจ็ดหาหาเจ็ดแต่ว่าเอา
เจ็ด
อืม
สองเจ็ดแค่นั้นแทงหา
เอาสองเจ็ดใส่ลำแน่
ค่ะ
อืมเออ
แทงหาเออพอละ
เออแท่งฮะ เออ
ตอนนี้ก็รับทรัพย์แล้ว
ครับ
แต่ว่า แต่ว่ามักเหล่งทั้งเทิงมา
อืม
เขียนวัน
มักเล่น
ถ้าเรื่อง
ที่ไหม
เทิงบ่
สามตัวนี่มัน
มัน
แค่
เอา
มันก็ได้
วันที่
คิดมันตรงนี้
หลายบ่ปัว
มันได้หลาย
อืมแม่นอีหลีนั่นแหละเนาะ
ทีนี้เขามาคิดเบื้องแล้วเอาหางละหาซิบคูณหาซิบนี่ก็
อืม
จะสามหมื่นแล้วสามตัว
ครับ ครับแม่นแม่นครับ
แต่ลงทุนสี่ร้อย
อืม อืม
หึ
ลงทุนสี่ร้อยเด้แม่นอยู่ครับ
แม่บอก เออ หาซิบคูณหาซิบแต่เอา เอาเก้าศูนย์เจ็ดเลยฮะหาซิบคูณหาซิบสมมตินะ
ครับผม
เออเก้าสองเจ็ดหาซิบคูณหาซิบเนี่ยเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดอะ
ครับ ครับ
โอ้ข่อยว่ามันตัวละสามหมื่นมันก็ถืออะแต่ว่าเป็นศูนย์ต้องซื้อยากหวยอะ
อืมแม่นอีหลีอยู่ครับ
ครับ
แต่เป็นศูนย์เรื่องเลขเก้าเนี่ยซื้อยากแล้วเก้านั้นมันหกแต่ไอ้อย่างแน่หัวมันถึงลงลงโอ้ย
อืม
เป็นสั้น
ครับ
เลขอะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะไปเมืองลับแลดูครับ
เด้อัน
อ้าวลองทองเอาใจสมาธิดี
ที่ความกวาง
อืม
ครับ
ๆแล้วเราจะเจอยุค่าเทวดานุ่งผ้าเสื้อทับในทาแป้งปุยลุย ผมยาวเลยตูดเลยล่ะ
โอ
เออ
้
เออสวย
โอ้
ครับ
อืม
เออ แต่จะเห็นดีๆลองมึงรอด
อื
อืม
ม
เพราะเพราะเราทำผ่านมาแล้วไงเพราะอยากบอกให้
ครับ
ให้ให้เอาบุญที่กันเฉย
ครับครับเป็นสาสาธุสาธุครับเป็น
ๆเออละละละเพราะว่าเฮ้ยพอใช้ไหวพอใช้ไหว
อ่า เป็นบุญเป็นกุศล ครับ
อ่า เสียรถสิบล้อไปสี่คันได้ดังสมาธิเองอะ
ปาตัว
เสียเมียพร้อมผู้ได้ล่ะ
อืม โอ้
มันเสียให้เสียน้าพ่อมูได้น่ะสิบสามไร่ผู้ใดน้าน่ะ
โอ้
โอ้ยไม่เป็นต่อไปเลยอย่างนั้นนะ
อืม
โอ้นางโดน
มันมันมันเป็นเป็นบ้าไปพักในช่วงนั้นน่ะ
ครับ
มันหลุดโรค
เออ
มันไม่อยากได้หยังถิ่นเนี้ยถิ่นหยังถิ่นสม้บัติพัสถาน
โอ โดยเฉพาะ
หลุด
ถิ่นเบิด
โดยแม่นบ่ปู่โดยเฉพาะหน้าน้อยนี่เสียนี่บ่ยอมแมันบ่
โลก
เอ้ยถิ่นเบิดว่ะ
ทิ่มหมด
ครับ
เออ เป็นบ้าไปว่าสองปีไปอยุทธหลวงปู่สวงสองปีมา
โอ้
หลวงปู่สวงไปอุ้มหลวงปู่สวงอาบน้ำสองปี
ครับ
ที่ศรีเกตอ่ะ
อืม ครับ
พอเขาไม่ได้กินเข่าวได้เขากินละผักแล้วไปอยู่น้ำเพิ่นได้อยู่
ครับครับ
ครับ
แต่เพิ่นเบ่ยแข็งเข่าเพิ่นบ่เอาน้ำคน
อืม ครับ
ครับแล้วเอ่อ
ครับสำหรับ
นั่นล่ะ
อ่านี่ก็เป็นตัวเลขของเซียนอ้วนเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ครับ
ตัวตัวเลขเราโค้งโค้งสุดท้ายเดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับได้ที่เข้ามา
โอเคโอเค
ให้ใกล้ๆใช่ไหมครับ
ชมคลิปของพ่อไสวพารวยขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
เออเอาเจ๊กวันวันออกตอนเช้าโทรหาพี่ก็แล้วกัน
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ
โอเคครับผม
เออแต่วัน
พ้อกันใหม่
องค์มันจูยังไม่เปลี่ยนหรอกบ้างไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเลข
ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ครับ
พวกนี้มัน
ครับสวัสดี
มันมี